นะ เอา กลับไป โอเค เออ เออ ไม่ทันแล้ว เรียบร้อย <laughs> เราต้องไป ขยับกล่องก่อน โอเค ขยับกล่องก่อน แล้วก็สับ โอเค ขึ้น ขึ้นดิ แล้วเราจะไปกันไหนต่อ โอ้ เดี๋ยวเราต้องลงแล้ว ลงมา เอาโอ้อ๋อต้องรอกอง <laughs> มีกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างล่าง โอเค อย่างงี้ แล้วก็สับ โอเคแล้วขึ้นไป ไป แล้วเราก็รอ กล่องมา โอ้โห ปึ๊บปึ๊บ มายังมายัง ลงโอเคอุ้ยอุ้ยอย่าลงลงงั้นโอเค ไงต่อ อ๋อแล้วก็กระโดดนี่ ปึ๊บ อ๋อ ไงต่อ ลงล่าง กระโดดไป ปึ๊บจ้ำ อันนี้ สับ ปึ๊บ ไป มาลงมาเลยกล่องลงมาบล็อกมา ปึ๊บขึ้นไป เอ้ยเราต้องนี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ไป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  ช้าช้าไม่ทัน เอาไม่ทันเลย จบข่าว เรียบเลย <laughs> นี่สับมันกัน จึ๊บ ไป แล้วก็รอกล่องมา แล้วก็ผลัก หักกล่อง ไป ไปไว้ไปไว้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปไปไป ไปได้แล้วแค่เนี้ย เดี๋ยวไปชุบโอเคได้แล้วเรียบร้อย ไปกันต่อ เออ นี่กระโดดไปเลย อย่าไปกลัว มีแล้วกระโดดไปไปเลยไปต่อ เอ๊ะใครกันนะเอ้ยเอา โดนควบคุมสมองอีกแล้ว ไม่หาแสงก่อน แสงอยู่ไหนอุ๊ยกระโดดทัน เร็ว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  เจอแสงแล้ว โอเค ไป control ได้ปกติแล้วปุ๊บ ไป ไปต่อ ไปเลยเอาเฮ้ย ทำไมมันเปลี่ยนไป ไม่ใช่อย่างเดิม อ่ะ อุ้ยทันทัน อ่ะ กันต่อกันต่อเก็บ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนแข รีบขึ้นไปทำไม ให้แค่เกาะ โอ้โหเล่นตรงนี้ อุ๊ยนะ <laughs> ใจเย็นๆ โอเค เกาะกัน โอเคไปได้ Let's go เกาะกัน เกาะแล้ว เฮ้ยไม่ขึ้นดิไม่ขึ้น โอ้โหแค่เกาะอย่าขึ้น เกาะแน่นๆนะเกาะให้น้องนะ เกาะไป อ่ะไป เดี๋ยวไปก็ไปจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ นี่เกาะเกาะไว้เกาะไว้ โอเคขึ้นได้ ขึ้นได้ละไป ไป let's go ไปไปต่อไปต่อ อุ้ยมาแล้วมันจะเป็นไทยแล้ว จึ๊บโอเคเรียบร้อย ไป ลุยกันต่อ นี่ขึ้นข้างบนแล้ว จึ๊บโอเค ยังไงวะเนี่ย อันนี้ โอเค ไปขึ้นไป เจ็บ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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคไปขึ้น ไปได้แล้วโอเค จึ๊บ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 ไปต่อนั่นไงเรียบร้อย นี่ก็ jumper โอ้โหไม่ถึงไม่ถึง จัมโอเค เอาไปเช็คก่อน กระแสไฟฟ้า เอ้ย มา น่าจะ วางนี้ป่าวะ เอาแบบนี้ก่อน แล้วก็ไปสับน่าจะไปสับ นี่ก็ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไปกันที่สุด ปึ๊บขึ้นไป ปึ๊บเรียบร้อย แล้วก็ให้มานี่ เอา ปึ๊บ ทันอยู่ ปึ๊บขึ้นมาโอเค แล้วก็กระโดดสับชึบ สับ เรียบร้อย ไปกันต่อ เฮ้ย ทำไมมันมืดจัง ทำไมมันมืดไปหมด ทำไมมองฟ้าอุ้ยแล้วไม่สดใส ทำไมถึงทำกับฉันได้ ต้องรอกันรอกัน เราไปนี่ก่อน โอเค ทำไมโหดร้ายจัง ไป โอเคเรามาต่อกัน